สำหรับคลิปนี้นะคะ เราข้ามไปปีใหม่นะปี 2568 นะคะ คลิปที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดวงดาวในช่วงครึ่งแรกมกราคมนะคะ มีเรื่องเด่นใดเกิดขึ้นบ้างกับชาวกุมนะ เนื่องจากมีดาวขยับย้ายไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดลัคนาราศีกุมรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 กุมภาถึง 14 มีนาคมก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับในปี 2568 นะคะ ในเดือนมกราคมมีดาวขยับย้ายในช่วงครึ่งแรกมกราคมนะคะ ก็คือดาวพุธย้ายวันที่ 2 นะคะ ดาวพุธของชาวกุมโคจรเดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนลาภะนะ ซึ่งถือว่าจะมีทั้งดาวอาทิตย์และดาวพุธนะคะ โคจรอยู่ในภพเรือนนี้ ดังนั้นเรื่องดีข้อที่1นะคะ ก็คือเป็นจังหวะดีๆกับเรื่องโชคนะ จากเรื่องสื่อสารเจรจานั่นเองนะคะเป็นจังหวะเวลาที่ดาวพุธนะคะ โคจรเป็นประเข้าสู่ภพเรือนลาภะ ช่วงนี้จะมีลักษณะการติดต่อสื่อสารที่ค่อนข้างเป็นเชิงเงินทองมากขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการติดต่อการงานนะคะ เรื่องของการเกี่ยวข้องกับข่าวดีนะ หรือโอกาสต่างๆที่มีเข้ามาเนื่องจากดาวการสื่อสารนี้ไปอยู่ในภพเรือนลาภะ เป็นช่วงที่เปิดปีใหม่มาชาวกุมอาจจะไปโฟกัสเรื่องของการทำธุรกิจธุรกรรมติดต่อนะคะ ก็ค่อนข้างส่งผลดีตามดวงดาวนะ โดยตั้งแต่วันที่ 2 ไปนะคะ ดาวพุธก็ให้คุณประโยชน์กับชาวกุมนะ ทั้งในเรื่องพูดอ่านเขียนติดต่อเจรจา เอกสารข่าวคราวต่างๆนะที่จะมีความคืบหน้าเข้ามานะคะ อาจหมายถึงเชิงอุปกรณ์สื่อสารได้นะ เป็นช่วงที่ชาวกุมนะคะ อาจจะได้โชคจากงานการประเภทเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับอุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีนะคะ ได้โอกาสนะได้มีอุปกรณ์ใหม่ๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์นะ หรือชาวกุมบางท่านก็มีโชคจากเรื่องทางระบบนะคะ ที่แก้ไขปัญหาผ่านพ้นนะ หรือหลายสิ่งที่เป็นปัญหาในเชิงอุปกรณ์ เรื่องระบบต่างๆในเชิงการงานก็แก้ปัญหาได้ในช่วงหลังปีใหม่นะคะ เป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารหากเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับงานประเภทหุ้นส่วนนะหรืออะไรที่เป็นเชิงพูดคุยเจรจาค้างไว้ในปี 67 นะคะ ช่วงปี 68 ก็อาจเป็นช่วงที่พูดคุยกันลงตัวขึ้นนะคะ ข่าวคราวบางอย่างเป็นข่าวที่เป็นเชิงบวกได้จากเรื่องคู่ครอง คู่สัญญา คู่ค้า คู่กรณีนะคะ ก็เกิดคอนแทคสัญญาใหม่ๆนะ เช่นการตกลงร่วมมือร่วมใจเซ็นเอกสารนะคะ หรือก่อเกิดคอนแทคสัญญาทางการงานเกิดขึ้นนะ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นจังหวะดีๆของชาวกุมนะคะสำหรับในเรื่องที่2นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดาวพระเกตุกระตุ้นภพเรือนสุภะนะคะ ดาวอังคารโคจรถอยหลังนะ แล้วก็จะถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนปุตตะในลำดับต่อไปนะคะ ดังนั้นเรื่องปัญหาทางการงานของชาวกุมนะ ก็จะมีลักษณะคลี่คลายนะคะ หลายสิ่งก็ควบคุมได้ดีขึ้นนะ โดยมันอาจจะไม่ได้ก้าวหน้าอย่างปุบปับฉับพลันนะ เนื่องจากดาวอังคารเป็นดาวเรื่องงานนะคะ ยังคงโคจรผันผวนอยู่ในภพอรินะ แต่จะโคจรถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนปุตตะก็คือเรื่องของ โปรเจกต์โครงการใหม่ๆนะคะเป็นช่วงที่อาจจะมีการรื้อฟื้นโปรเจกต์ไอเดียกลับมาปรับปรุงทำใหม่นะหรือแม้แต่เรื่องของการเอาของเก่าของเดิมกลับมาต่อยอดในเรื่องการงานนะคะประโยชน์บางอย่างทางการงานเกิดขึ้นจากเรื่องในอดีตนะเรื่องผลงานเรื่องบริวารเก่าๆนะคะหรือแม้แต่เรื่องการที่ลงทุนบางอย่างไปแล้วนะในช่วงมกราคมอาจจะมีเหตุให้คุณ หยิบจับเอากลับมาทำนะการนำผลงานเก่ามาต่อยอดนะหรืออะไรเป็นเชิงเรื่องของการแปรรูปแปรสภาพจากสิ่งเดิมที่เรามีที่เราถือครองอยู่นะคะงานการประเภทแก้ไขนะคะงานที่ทำแล้วไม่เสร็จนะหรือว่าจะมีลักษณะ เรื่องของการกลับไปแก้ไขสิ่งเก่าสิ่งเดิมก็เป็นได้ดังนั้นช่วงนี้นะคะเรื่องงานการของชาวกุมมีลักษณะวกวนถอยหลังนะแต่ถอยหลังไปในจุดพบเรือนที่ดีขึ้นนะคะมันอาจหมายถึงจังหวะคลี่คลายนะจังหวะที่ดูเหมือนจะมีปัญหามากก็กลับแก้ไขได้นะคะหรือหลายสิ่งก็เข้าสู่สภาวะที่ควบคุมแก้ไขปัญหาจากประสบการณ์ของชาวกุมได้กับเรื่องที่3นะคะยังคงเป็นช่วงที่ดาวพระเกตกระตุ้นภพเรือนสุภะนะคะก็คือเรื่องเดินทางชาวกุมจะมีจังหวะเรื่องเดินทางไกลนะคะเดินทางเพื่อพักผ่อนหย่อนใจเดินทางท่องเที่ยวได้ในขณะเดียวกันมันเป็นเรื่องราวในเชิงความคิดไอเดียนะคะ ส่งผลกับเรื่องการก่อเกิดไอเดียความคิดจินตนาการใหม่ๆนะกับเรื่องงานออกแบบงานสร้างสรรค์นะคะชีวิตจะไปเกี่ยวสัมพันธ์นะคะกับลาภผลเชิงผู้หลักผู้ใหญ่เนื่องจากดาวศุภะนะคะก็คือดาวศุกร์นะจะโคจรเข้าสู่การทับลัคนานะคะชาวกุมจึงมีโอกาสเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงการงานนะคะเรื่องของการเกี่ยวข้องกับคนทางบ้านนะไม่ว่าจะพ่อแม่พี่น้องบุพการีนะคะญาติผู้ใหญ่เกี่ยวข้องได้นะรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิง ความคิดในเชิงเรื่องสินทรัพย์เรื่องความก้าวหน้าสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ก็มีได้ด้วยเหมือนกันเนื่องจากจะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์โคจรทับลัคนา ส่งผลกับเสน่ห์นิยมนะคะจึงมีโอกาสมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเกื้อหนุนนะคะเป็นช่วงที่เรื่องของสังคมนะเรื่องความก้าวหน้าเรื่องสินทรัพย์นะคะมาถึงตัวนะช่วงนี้ชาวกุมอาจจะ มีโปรเจกต์โครงการจะได้สินทรัพย์ก็ได้หรือไอเดียเกี่ยวข้องกับบ้านช่องรถรายานพาหนะ มีมาให้หยิบจับทำหรือคิดอ่านนะคะอย่างไรก็ตามนะในข้อที่4นะคะเป็นช่วงเวลาที่ดาวศุกร์จะอยู่คู่กับดาวเสาร์คู่เส้นศัตรูทับลัคนานะคะสำหรับ 6-7 นี้นะเป็นคู่ศัตรูนะคะที่เป็นห่วงเวลาที่ทุกราศีก็จะ มีดาวคู่นี้โคจรมาพบกันส่งผลนะคะกับในเชิงเรื่องเสน่ห์นิยมเนี่ยบางทีก็นำมาซึ่งเรื่องความเดือดร้อนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการคบหาความรักใคร่ต่างๆที่มาพร้อมกับภารกิจนะคะหรือว่าเรื่องความรักจากคนต่างวัยช่วงนี้ก่อเกิดปัญหาบางอย่างที่ทำให้ชาวกลุ่มจะต้องแบกรับด้วยระมัดระวังเรื่องความรักการคบหานะคะแบบเป็นความลับนะในเชิงธุรกิจก็ได้นะหรือการไปล่วงรู้ความลับบางอย่างในเชิงคู่ค้าคู่สัญญาคู่กรณีนะคะส่งผลให้ เรื่องบางอย่างก็ดูคลุมเครือสีเทาไม่ชัดเจน อาจหมายถึงเป็นช่วงที่ความรักนะคะ มีลักษณะระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะ บางท่านที่คบหาช่วงนี้อาจจะห่างไกลกันด้วยภารกิจก็ได้ หรือมีเหตุนะคะที่ไม่เข้าใจกันก็ได้นะ เป็นช่วงที่เรื่องราวทางความรักก่อเกิดอุปสรรคในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ สำหรับในข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่5นะ เป็นช่วงเวลาที่ราหูยังคงโคจรค้นทรัพย์ของชาวกุมนะคะ ประกอบกับดาวศุกร์7ที่ทับลัคนานะคะ ชาวกุมระมัดระวังเรื่องความรั่วไหลทางการเงินนะคะ ที่เกิดจากเรื่องความหลงไหลความเต็มใจนะ หรืออะไรที่ใช้อารมณ์มากเป็นพิเศษนะคะ บางท่านมาในรูปแบบของความรักความเสน่หาคนในครอบครัวส่งผลให้รายจ่ายรั่วไหลค่อนข้างมาก การไปหลงไหลกับเรื่องการคบหาใหม่ๆนะ หรือแม้แต่เป็นเชิงข้าวของหรือใช้จ่ายไปกับสิ่งของที่เราสะสมอยากได้อยากมีนะ หรือจะเป็นช่วงที่คุณขาดสติได้ง่ายในเรื่องการใช้เงินนั่นเองนะคะ สำหรับชาวกุมนะคะ ถือว่าดาว 67 โคจรทับลัคนานะ ก็ส่วนหนึ่งเรามาระวังเรื่องดังกล่าวนะคะ โดยมักจะเป็นเรื่องลำบากอกลำบากใจนะคะ เรื่องของภารกิจนะ รายจ่ายแบกรับก็ค่อนข้างเยอะด้วย เนื่องจากมันเป็นคู่ที่ทำให้เรามีเรื่องราวต่างๆที่มาให้แก้ไขปัญหาบ่อยนะ โดยเฉพาะเป็นช่วงที่มีลาภทางการงานการติดต่อนะคะ แต่ก็มาพร้อมด้วยเรื่องแก้ปัญหาจุกจิกนะคะ หรือว่าความเปลี่ยนแปลงต่างๆรอบตัวที่ส่งผลกระทบกับเรื่องงานเรื่องของกฎเกณฑ์กฎระเบียบต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงก็ส่งผลให้ช่วงนี้ชาวกุมนะคะ ก็มีทั้งโชคลาภนะและเรื่องราวที่ต้องแก้ไขปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องหน้าที่การงานนะคะกับชาวกุมนะคะ ยังมีดาวพุธที่อยู่ในภพเรือนลาภะส่งผลโดดเด่นกับเรื่องวาทศิลป์นะคะ น่าจะเอาตัวรอดจากเรื่องคำพูดการสื่อสารเจรจานอกจากนี้ไหวพริบปฏิภาณนะอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ หลายสิ่งก็น่าจะผ่านพ้นไปได้จากเรื่องการปรับตัวการพลิกแพลงดัดแปลงให้เข้ากับสภาพการต่างๆที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงมกราคมปี 68 นี้นะคะ ฝากข่าวสารถึงชาวกุมสายบุญนะคะ ท่านใดสนใจเรื่องการให้การบริจาคนะเป็นช่วงต้นปีพอดีนะคะ ใครอยากทำบุญเอาฤกษ์เอาชัยนะสำหรับดวงชะตาในการสร้างกุศลนะคะ แล้วก็เสริมดวงและได้ใช้ประโยชน์ไปในตัว รับฟังรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนะคะ พบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะ ผ้าดิบสำหรับบริจาคจาก 159 บาท เหลือเพียง 120 บาท เป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้าย ปิดบังส่วนที่ไม่สวยงามของร่างผู้วายชน เป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะ เป็นผ้าขนาดพิเศษที่เหมาะสำหรับการใช้งานและได้ใช้เสริมดวงได้กุศลไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิด อุทิศให้กับคนที่เรารักหรือคุณอยากจะเป็นผู้ให้เฉยๆก็ได้ ท่านใดสนใจนะคะ วิธีการสั่งซื้อก็คือแอดไลน์ @boon59 อย่าลืมเครื่องหมายแอดนะคะ แจ้งกับแอดมินนะคะว่าต้องการรับกี่ชุด 1 ชุดก็ยินดีนะคะ ใส่ชื่อได้หลายคนจะให้ทางแอดมินส่งต่อให้กับกู้ภัยเลยก็ได้ หรือว่าจะให้ส่งไปที่บ้านของคุณเพื่อไปบริจาคเอง ท่านใดสนใจนะคะ แต่ยังไม่พร้อมสามารถแอดไลน์ไว้ก่อนได้ หรือท่านใดอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดก็ยินดีนะคะขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะคะ ร่ำรวยไม่มีเหตุผลสิ่งใดที่คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลอยู่ หรือว่ามีความทุกข์ความเครียดกับเรื่องใดขอให้มลายหายสิ้นไปในฉับพลันนะคะ